พ่อคือผู้คิด และผู้สร้างสรรค์ หลักนำใจ เพื่อใช้ชีวิต ให้เรารู้พอเพียงให้เรารู้ถูกผิด ตามเส้นทางชีวิตของพ่อ เส้นทางเดินนี้ที่พ่อก้าวไป พ่อกลุยทางไว้ให้กับเรา ตามรอยพ่อนำไป จะพ้นทุกข์บรรเทา
เอาละครับคุณผู้ชมครับหลังจากนี้นะครับเดี๋ยวบอยจะพาคุณผู้ชมไปร่วมกันปลูกป่าชายเลนครับไปคืนสมดุลให้กับธรรมชาติครับแต่คราวนี้บอยอยากรู้นะครับว่าอย่างที่ผู้ใหญ่ได้บอกไปว่าปลูกห้าต้นก็เหนื่อยแล้วจะไปลองสัมผัสความเหนื่อยความยากลำบากของการปลูกป่าชายเลนดูครับว่าชาวบ้านทั้งหมดนี่นะเขาปลูกกันได้ไงจนปัจจุบันนี้ป่าชายเลนมีนับหลายพันผืนทีเดียวครับถ้าพร้อมแล้วตามมาฮะ คุณผู้ชมครับสำหรับการเดินทางที่จะออกไปปลูกป่าชายเลนครั้งนี้นะฮะเราจะใช้นี่เลยครับเป็นเรือนะฮะเป็นเรือหางยาวนะครับเพราะฉะนั้นเดินทางทางน้ำวันนี้ปลอดภัยแน่นอนเพราะว่าเราได้นะฮะวิทยากรครับที่มีความเชี่ยวชาญอย่างมากพี่ผีของเราพี่ผีสวัสดีครับ พี่ผีครับวันนี้เราจะเดินทางประมาณสักกี่กิโลฮะกว่าจะไปถึงบริเวณที่ปลูกป่ากันครับ
อ๋ออยู่ราวสักสองกิโลนะครับเพราะว่าเพื่อเราจะไปเดินทางดูวิถีชีวิตการปลูกป่ากับ ชาวบ้านที่เขากำลังเก็บหอยแครง
อ๋อหอยแครงด้วย
ครับเป็นชีวิตของเขาจริงๆเลยที่เราจะต้องมาสัมผัสกับเขา
ครับ
เกิดถ้าพวกเราพร้อมหรือว่าทางทางทีมงานพร้อมเราจะไปลงกันเลยครับ
โอเคฮะตอนนี้เราพร้อมอยู่แล้วคุณผู้ชมก็อยากจะเห็นวิถีชาวบ้านต้องบอกว่าแบบพอเพียงที่เห็นต่อไปนี้พอเพียงแน่นอนครับพี่ผีผมพร้อมแล้วครับ ถ้าพร้อมแล้วไปกันครับคุณผู้ชม คุณผู้ชมครับที่บอยสังเกตนะฮะตอนนี้สองฝากฝั่งนะครับก็ยังใช้ชีวิตกันแบบชาวบ้านชาวบ้านธรรมดานะครับถึง ป่าชายเลนของเขานะฮะจะค่อนข้างน้อยลงไปนะครับแต่ว่าตอนนี้ก็ถือว่าดีขึ้นมาเยอะนะครับสังเกตได้ว่าแต่ละบ้านนะฮะก็จะ มีเป็นป่าชายเลนนะฮะอย่างต้นกงกลางเขาก็มีนะฮะถือว่าเป็นส่วนหนึ่งของบ้านเขาก็ว่าได้แหละครับผมแม่ แต่วันนี้โอ้โหบรรยากาศดีฮะลมนี่หมวกผมไม่งั้นจะปลิวตลอดเวลาครับก็อากาศเย็นสบายวันนี้ไม่ร้อนมากเท่าไหร่นะครับผมถือเป็นโอกาสดีครับผม คุณผู้ชมครับจุดแรกที่พี่ผีพาเรามาชมในครั้งนี้นะฮะตรงนี้เรียกว่าจุดอะไรครับพี่ผีครับ
อ๋อนี่คือจุดที่เราทำโครงการปลูกป่าเริ่มต้นครั้งแรกที่เราเคยทำโครงการมา เมื่อก่อนอ่าตอนที่ผมอายุเราสักยี่สิบกว่าเนี่ยย่านนี้มันเป็นทะเล
อ๋อตรงตรงนี้เป็นทะเล
ครับที่ผมจำความได้คือศาลอันนี้ที่อยู่กลางทะเล นะฮะแล้วก็มีการอ่ามีมันมีพายุเข้ามาไง
อ๋อ ครับ
เราก็เลยปรึกษากับอ่าอดีตผู้ใหญ่ อ่าไพบูลย์คือว่าเป็นผู้ใหญ่บ้านมาก่อน
อืม
นะครับว่าเราจะทำไงกันเพราะว่าตรงเนี้ยมันเป็น พื้นที่ที่ว่าเราไม่มีป่า
อืม
สุดท้ายแล้วแกก็เลยบอกว่าก็เอาอย่างนี้แล้วกันเดี๋ยวพวกเราลองลองมาช่วยคิดว่าเราจะทำยังไงที่ว่าจะ อ่าทำโครงการนี้ขึ้นมา
ครับ
เราก็เลยปรึกษาว่าเอาอย่างนี้ไหมอ่าทางทีมงานเราเนี่ยใครพร้อมที่สมัครอ่าเป็นทีมงานปลูกป่าอนุรักษ์ป่าชายเลนอย่างเงี้ย อ่าถ้าต่อไปเป็นไปได้เราก็จะตั้งเป็นศูนย์อนุรักษ์ป่าชายเลนมา
อืม
ก็เลยมีอ่าเราก็เลยมีมีผู้ว่าที่ว่าเป็นอดีตผู้ว่าวิชาเนี่ยแต่ท่านได้เสียไปแล้วเนี่ย
ครับ
อ่าแกมา เห็นความสำคัญที่เราจะทำโครงการเนี้ยแกก็เลยสนับสนุนให้เราทำโครงการขึ้นมา
โอ้ฮะ
คือผู้ใหญ่ไพบูลย์เนี่ยท่านเป็นประธานแต่พวกเราเนี่ยคอยที่ว่าอ่าสนับสนุนแกเรื่อง เราเหมือนกับว่าพวกเราเนี่ยเป็นพลังให้แก
อืมครับ
แกเป็นคนออกที่ว่าเออเราเอาขนต้นไม้ต้นกล้าเราทำยังไงเงี้ยแกเป็นคนออกหัวคิดแล้วเราให้เป็นพลังเพราะว่าท่านก็
อืม
อายุท่านก็มากแล้วเราก็เลยต้องเป็นหัวเรี่ยวหัวแรงให้แก
ครับ ตอนนั้นพี่ผีอายุยี่สิบนี่พี่ผีช่วยเหลือในเรื่องของอะไรบ้างฮะ
ก็ผมก็อ่าก็รับคำสั่งจากท่านมาว่าอ้าวเราไปหาต้นกล้ามาเอาต้นกล้าแบบไหน
อืม
ก็คือว่าเราที่แรกเราเราใช้ต้น กงกลางก่อนกงกลางก็เป็นต้นไม้บุกเบิกชนิดหนึ่ง
ครับ แต่วันนี้คุณผู้ชมครับต้องบอกว่าเท่าที่เราสังเกตดูนะฮะทั้งปลาตีนทั้งปูหูที่นี่
ครับ
สมบูรณ์มากครับคุณผู้ชมครับต่อไปพี่ผีครับจุดต่อไปที่ผีจะพาผมไปตรงไหนบ้างฮะตอนนี้
ตอนนี้นะเดี๋ยวผมจะพาพวก ทีมงานไปดูการวิธีการปลูกป่าที่เขาปลูกยังไงที่ได้ป่าสมบูรณ์แบบทุกมาทุกวันนี้นะครับ
อ๋อ ครับผม
ป่าเนี่ยเราถึงจะรู้ว่ามันปลูกยากลำบากแค่ไหน
ครับ
ครับ แล้วเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะไปดูเขาเก็บหอยแครงอีกทีหนึ่งว่า
ไม่เคยเห็นเคยแต่ทาน
ครับอ่าล่าเราจะรู้ได้วันนี้เราจะไปลง ลงไปดูที่เขาทำกันเลยว่าหอยแครงเขาเก็บยังไงและทำท่ายังไง
แน่นอน โอเคครับผม
ครับ พร้อมไหมครับ
พร้อมแล้วครับพี่
ถ้าพร้อมเดี๋ยวเราออกเรือไปพร้อมกันเลยครับ
ไปเลยฮะงั้นผมขับเองโอ้ <laughs> วันนี้เดี๋ยวไม่ถึงฮะเดี๋ยวพี่ผีขับให้หน่อย
เอาเดี๋ยวไปกันสิ
โอเค วันนี้หมดเวลาตามรอยพ่อครับ กลับมาพบกันได้ใหม่ในวันและเวลาเดียวกันนี้ กับผมบอยเจษฎามณีรัตน์วันนี้ลากันไปก่อนครับ สวัสดีครับ
ให้เรารู้พอเพียงให้เรารู้ถูกผิด ตามเส้นทางชีวิตของพ่อ เส้นทางเดินนี้ที่พ่อก้าวไป พ่อกลุยทางไว้ให้กับเรา ตามรอยพ่อนำไป จะพ้นทุกบรรเทา ตามรอยพ่อเถิดเราจะได้ดี รอยทางที่พ่อสร้างไว้ ดังคำสอนให้เราได้รู้ ถ้าทุกคน รวมใจไว้แล้วพลังจะยิ่งใหญ่ ใครก็ตามจะมาแยกเราไม่มี รอยทางที่พ่อสร้างสรรค์ มุ่งสู่ฝันคืนวันสดใส บ้านของเราจะร่มเย็นและมั่นคงเสมอไป ต่างคนจงรู้พอเพียงต่างคนเพียงเข้าใจ จะสุขกายและใจจนเพียงพอ เส้นทางเดินนี้ ที่พ่อก้าวไป พ่อกลุยทางไว้ให้กับเรา ตามรอยพ่อนำไป จะพ้นทุกบรรเทา ตามรอยพ่อเถิดเราจะได้ดี รอยทางที่พ่อสร้างไว้ ดังคำสอนให้เราได้รู้ ถ้าทุกคน รวมใจไว้แล้วพลังจะยิ่งใหญ่ ใครก็ตามจะมาแย่
นึกถึงนิตยสารโทรศัพท์มือถือที่อัดแน่นด้วยข้อมูลด้านไอทีและไลฟ์สไตล์วัยรุ่น รีวิวโทรศัพท์มือถือ gadget สุดเจ๋ง ราคามือถือล่าสุด ไลฟ์สไตล์สาวๆ น่ารัก นึกถึงนิตยสาร My Mobile Revolution นิตยสารที่มีผู้อ่านมากที่สุดในประเทศไทย พบกันทุกต้นเดือนบนแผงหนังสือชั้นนำทั่วประเทศ นิตยสารโน้ตบุ๊ก plus นิตยสารเล่มแรกและเล่มเดียวในประเทศไทย ที่อัดแน่นด้วยข้อมูลโน้ตบุ๊กรุ่นใหม่ๆ พบรีวิวโน้ตบุ๊กที่เจาะลึกถึงใจ และโน้ตบุ๊ก Buyer Guide ที่ช่วยคุณเลือกโน้ตบุ๊กได้อย่างตรงใจ พบกันทุกต้นเดือนบนแผงหนังสือทั่วประเทศ
รู้หรือไม่นำถุงน่องไปแช่น้ำเกลือจะช่วยให้ถุงน่องไม่ขาดง่าย แค่นำน้ำเกลือสองถ้วย ผสมกับน้ำหนึ่งแกลลอนนำถุงน่องใหม่มาแช่ไว้สามชั่วโมง แล้วล้างออกด้วยน้ำเย็น จากนั้นนำถุงน่องมาตากให้น้ำหยดจนแห้ง จะทำให้ถุงน่องนั้นคงสภาพไว้นานยิ่งขึ้น
Seems to me, reminds me of childhood memories where everything was as fresh as the bright blue sky. Now and then when I see her face, she takes me away to that special place. And if I stare too long, I probably break down and cry. Whoa, sweet child of mine.